เมื่อรุ่งเช้าตีห้าของรุ่งเช้าวันอีสเตอร์ สามสิบเอ็ด มีนาคม วันนี้ ได้มีการเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ สำแดงความเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ยังทรงพระชนอยู่ ทำให้ชื่นชมยินดีทั้งในการแสดงเปิดงาน
กับมวลมนุษยชาติ
คำบรรยายพิเศษ
พระองค์ฟื้นคืนพระชนดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาพระศพของพระองค์ไปหาพระศพของพระเยซูจะผิดหวังแต่มาหาพระองค์ณเวลานี้จะมีหวัง
จนถึงได้ร่วมกันออกไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์ตามที่ต่างๆร่วมกันด้วยครับ
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมแห่งความสุขสันต์ครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีที่ทุกคนรอคอย ค่ายครอบครัวสัมพันธ์ Festival of Joy สองพันสิบสาม โอกาสสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเคล็ดลับแห่งชีวิตที่มีพลังในพระเยซูคริสต์ ในหัวข้อฤทธานุภาพ Power of Christ ตื่นเต้นกับการนมัสการพระเจ้า รับถ้อยคำแห่งชีวิตที่คมชัดลึกในการฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ลึกซึ้งผูกพันในการสามัคคีธรรมร่วมกันอย่างใกล้ชิด สุขสันต์กับกิจกรรมสันทนาการ งานวาไรตี้ ครบทั้งช็อป เกม กินสุดหรรษา ออกร้านทุกอย่างเพียง ห้า บาท และพิเศษสุด คำสอนใหม่สด ดลจิตชูใจ จากท่านอาจารย์มัทธิว คูรูวิลล่า นักเทศนาประกาศระดับโลก ศิษยาภิบาลคริสตจักร Heavenly Feast คริสตจักรที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ผู้นำการฟื้นฟูมาแล้วในอินเดีย และหลายประเทศทั่วโลก ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ ณ อาคารหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น พิเศษสุด คุ้มค่าที่สุด ด้วยค่าลงทะเบียน สามร้อย บาท ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น อย่าพลาด ร่วมสุขสันต์กับมหกรรมความสนุก รับลมร้อน ต้อนรับเทศกาลแห่งครอบครัวปีนี้ด้วยกัน ในบรรยากาศสดใสสบายๆ สไตล์ชายทะเล ในงานเมษาแฟนตาซี เย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ ที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นแห่งนี้ครับ
ไม่ว่าคนที่คุณรักจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็ร่วมสุขสันต์กับเราชาวครอบครัวชีวิตสุขสันต์ได้วันนี้ แนะนำคนที่คุณรัก หรือพี่น้องชีวิตสุขสันต์ทั่วโลก รับชมการถ่ายทอดสด รอบนมัสการ และคำเทศนารอบเช้าทุกวันอาทิตย์ได้ ทางเว็บไซต์ของคริสตจักร ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์อินไครสต์เชิร์ช ดอท คอม ชม HappyTV ออนไลน์ หัวใจเดียวกัน สุขสันต์ทั่วโลก
การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้า จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดในจักรวาลนี้คือการเชื่อฟัง ทุกสถาบันในโลกนี้พระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลัง ถ้าเรานับไล่ย้อนไปขึ้นไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็จะพบกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นประถมแห่งสิทธิอำนาจทั้งปวงในโลกนี้ ไม่มีชีวิตมนุษย์คนไหนจะเกิดผลอันดีและมีความสุขเท่ากับการที่ได้เข้าไปอยู่ในใต้ร่มโพแห่งสิทธิอำนาจของพระเจ้าและด้วยใจยินยอมยินดีเชื่อฟังพระเจ้าท่านจะเห็นชีวิตของท่านนั้นเต็มไปด้วยความสุขสันต์ แต่หลักการของพระเจ้าย่อมดีกว่าเหตุผล หลักการของพระเจ้ามีความสำคัญมากกว่าทุกสิ่ง เราเชื่อฟังสามีทุกอย่างแม้ไม่เห็นด้วยแต่ไม่เชื่อฟังในสิ่งที่ผิดหลักการพระวจนะของพระเจ้า ใช้สิทธิอำนาจด้วยความรักแสดงความรักต่อภรรยาจนภรรยารู้สึกมีความสุขที่ได้เชื่อฟัง ยอมเชื่อฟังแม้ไม่ตรงกับใจเราถ้าพระเจ้าบอกให้เชื่อฟังก็เอาสิไปกลัวทำไมเชื่อฟังง่ายๆเชื่อฟังนั้นคือกุญแจ แห่งการพลิกโลกพี่น้อง